คนเราทุกคนนั้นมีวาจา มีคำพูด และมีถ้อยคำ คำพูดต่างๆ ธรรมชาติสร้างให้เราสื่อสารต่อกันและกัน ให้เรามีกำลังใจต่อกันและกัน ให้เราได้ให้ความรู้สึกดีๆ ซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่จะออกจากปากเรา ออกจากความคิดของเรา ควรจะใช้ปัญญาครับ มีคำกล่าวไว้ว่า ก่อนจะว่าใครว่าเขาโง่ ให้ดูตัวเราว่าเราฉลาดอะไร ก่อนจะว่าเขาต่ำ เรามีอะไรที่สูง ก่อนจะว่าเขาไร้ค่า เรามีค่าแค่ไหน ก่อนจะว่าเขาไม่ดี เรามีดีอะไร คำพูดเหล่านี้ ก่อนจะทำอะไรก็แล้วแต่ ย้อนมองส่องตน และเราจะรู้ว่าจริงๆแล้ว คุณค่านั้นอยู่ที่เขาหรือว่าอยู่ที่เรานั่นเองครับ